การออกแบบนะครับ มันก็เป็นเรื่องของความสร้างสรรค์ที่แต่ละคนเนี่ยจะคิดขึ้นมาเพื่อการแก้ปัญหาต่างๆ แต่บางครั้งเนี่ยคนที่เขาออกแบบมันก็ทำอะไรได้ผิดพลาดเหมือนกันนะ จนแบบเราเองก็อยากจะเอาคนที่ออกแบบเนี่ยมาทำการประหารชีวิตกันเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยก็จะพาเพื่อนๆไปดูกับสิ่งของต่างๆรอบโลกครับ ที่มันแบบได้ทำพลาดจะจนคนที่มาเห็นมันภายหลังเนี่ยต้องป่วงหรือไทยกันเลยทีเดียว หรือไม่คนที่มาใช้งานมันต่อนะครับ ก็แบบอยากจะเอาปืนไปยิงไอ้คนที่ออกแบบกันเลยทีเดียว เรามาเริ่มกันกับอะไรจังไรจังไรก่อนละกันครับ กับดีไซน์สะพาน Westminster Bridge หรือสะพานข้ามแม่น้ำเทมส์แห่งกรุงลอนดอนนะครับ ที่ได้ถูกเปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หรือว่าประมาณ สามร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในสะพานที่สวยงาม ซึ่งได้เชื่อมต่อกับลอนดอนเหนือและก็ลอนดอนใต้ครับ ที่ถึงแม้ว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยจะไม่เคยมาอังกฤษ แอดก็ว่าน่าจะเคยเห็นสะพานแห่งนี้กันสักครั้งหนึ่งแหละ เพราะมันจะอยู่ในรูปที่คู่กับไอหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ แล้วแบบอ้าวสะพานสวยๆอย่างนี้แล้วข้อผิดพลาดมันอยู่ตรงไหนล่ะ ก็เห็นมันสวยดีใช่ไหมฮะ อันนี้แอดก็บอกว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถเห็นมันได้ทุกเมื่อนะครับ คือต้องรอเวลาที่แสงอาทิตย์เนี่ยมันได้สอดส่องผ่านร่องรูตรงระเบียงสะพานขึ้นมาก่อนครับ ที่เขาจะทำให้มันเป็นรูปเหมือนกับสามเหลี่ยมสามอันติดอยู่ฮะ แต่ถ้าว่าพอแสงมันส่องเข้าผ่านรูนี้แล้วมันตกกระทบลงกับพื้นนั่นละสิฮะ เจ้าปิกาจูตัวต่างๆนะครับก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นเงาเต็มพื้นเลยครับ นั่นก็ทำให้เรารู้ว่าคนลอนดอนเนี่ยเขาก็บูชาท่านปลัดขิกเหมือนกันนะ ล้อเล่นล้อเล่น คาดว่าสมัยก่อนเนี่ยคนลอนดอนเขาก็คงไม่ได้จะคิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาหรอกก็แบบเป็น English gentleman สุภาพบุรุษอังกฤษอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ทีนี้เราลองย้ายมาดูตัวตึกทางนอกโซนประวัติศาสตร์ของกรุงลอนดอนหน่อยดีกว่า กับตึกที่มีชื่อว่า thirty Saints Mary Axe ซึ่งก็จะเป็นตึกสำนักงานใหญ่ของบริษัทประกันภัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับ ที่ตัวตึกนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นดีไซน์ที่แบบล้ำสมัยมากที่จะออกแบบให้มันเป็นรูปทรงกลมๆมนๆลู่ลมยาวๆ ซึ่งพอดูไปแล้วมันก็ค่อนข้างจะคล้ายกับท่านปลัดอีกนี่แหละฮะ ก็เลยทำให้เจ้าตึกนี้นะครับมันมีชื่อเป็นชื่อเล่นว่าท่านปลัดแห่งลอนดอนครับ แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาก็ยังจะเคยมีโปรเจกต์ที่จะสร้างตึกหนึ่งขึ้นมาครับเป็นรูปดอกทิวลิป แต่พอส่องลองมองดูจากด้านบนแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรูปของหนึ่งแท่งกับจุดสองห้อยครับ ตอนนี้แอดชักจะเริ่มไม่แน่ใจว่าแล้วว่า English Gentleman เนี่ยเขาจะไม่บูชาท่านปลัดขิกจริงๆเหรอคือมันเริ่มแบบโผล่กันมาให้เป็นแหนมงอกทั่วเมืองเลย โอ้ยไม่เอาเปลี่ยนเรื่องมาดีกว่า เราไปยังประเทศทางแถบตะวันออกบ้างดีกว่าครับ กับเกาหลีฮะ ที่มันก็จะมีรูปปั้นรูปหนึ่งตั้งอยู่ที่สนามเล่นเด็กครับที่ก็เป็นรูปแบบเป็นเกมอันหนึ่งของคนเกาหลีนั่นแหละที่แอดไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะแต่ถ้าใครที่เคยดูเกมโชว์เกาหลีเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นกันมาบ้าง ก็จะเป็นเกมที่เขาจะให้คนนะครับมาต่อต่อต่อตัวกันในท่าของการก้มหน้าครับเสร็จแล้วก็เอาหัวฮะไปมุดไว้ใต้วางขาของคนข้างหน้าอีกทีก็ต่อตัวกันไปแล้วก็จับขากันให้แบบมั่นๆเหมือนกับเป็นขาตะขาบอะไรแบบนี้นะครับหลังจากนั้นพอมั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคนที่เล่นเกมข้างหลังครับวิ่งกระโดดขึ้นมาเพื่อที่จะเอาตูดเนี่ยกระแทกลงหลังของคนที่กำลังเกาะกันอยู่ก็จะกระโดดกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขารับน้ำหนักไม่ไหวครับซึ่งก็เป็นเกมโหสลัดที่ชื่อดังในหมู่คนเกาหลีใต้เหมือนกันนะ แต่ทีนี้ประเด็นคือสำหรับไอ้คนที่ไม่รู้จักเกมนี้นี่สิถ้าเขามาเห็นรูปปั้นแบบนี้เขาก็จะรู้สึกว่าอีหยังวะแล้วดูไอ้รูปปั้นหน้าตาเด็กชายคนแรกที่ได้ไปต่อสิแบบหน้ามันจะฟินอะไรซะแบบนั้นคือมันก็อาจจะทำให้เราคิดไปอะไรในอย่างอื่นได้นะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ของเล่นเด็กอันเดียวนะครับที่ทำให้เราได้คิดอะไรสองแง่สองง่ามแบบนี้ได้ทางฝรั่งเนี่ยเขาก็มีของเล่นฮิตๆอันหนึ่งเหมือนกันครับที่ดูแล้วก็แบบเอิม มันใช่เลยเนี่ย คือมันจะเป็นสไลเดอร์เป่าลมยางครับที่ให้เด็กเนี่ยมุดออกแล้วก็มุดเข้าแต่ถ้าว่าไอ้รูท่อที่มันมุดเข้ามาเนี่ยมันช่าง เหมือนอะไรป่องๆสองอันแล้วก็มันหนีบด้วยกันนะครับ ส่วนบางอันนี่ก็เป็นแบบท่อยาวๆแล้วก็หัวแดงกันเลยทีเดียวซึ่งปุ๊ดโผล่มาจากรูนี่เห็นแล้วเสียวปิกาจูกันเลยทีเดียว แต่พูดถึงปิกาจูแล้วเนี่ยอ่ะเอาอันนี้ไปปิกาจูเลยจริงๆครับทำไมน้องปิก้าไปนั่งทางขาซะอย่างงั้นโอ้ยนี่มันซีรีส์ของเล่นจังไรกันเลยทีเดียวคือวันนี้นี่แอดจะออกจากหัวข้อเรื่องท่านปลัดไม่ได้เลยใช่ไหม เอาเป็นว่าเรามาผ่อนคลายอะไรกันสักหน่อยดีกว่าครับกับการนอนตุ้มป่องตุ้มป่องในสระน้ำซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะนอนเนี่ยก็จะนึกถึงพวกเตียงยางที่เขาเป่าลมที่มันดูนุ่มนิ่มใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่าไอการออกแบบของของเล่นอันนี้เนี่ยมันช่างดูแบบนุ่มนิ่มเกินไปหรือเปล่า รูปร่างของมันนะครับก็ช่างดูเหมือนกับเอิ่มไอ้ที่ผู้หญิงเขาเอาไว้ใส่ป้องกันเวลาเลือดพุ่งอ่ะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าซื้อไปใช้ในสระแล้วเนี่ยมันจะไปดูดซับน้ำในสระซะจนหมดหรือเปล่า หรือจะเป็นแก้วน้ำหมาป่าน่ารักถ้วยนี้ครับที่มันมีหูแบบน่ารักดูช่างน่าหยิบมาใช้เหลือเกินแต่อย่าได้ใช้มันทีเดียวนะครับเพราะว่าหมาป่านี้เนี่ยมันจะทำร้ายคุณได้ครับโดยการเอาหูเนี่ยจิ้มเข้าลูกตาเลยครับและดีไซน์ต่อมานะครับเราก็จะกลับมาที่กรุงลอนดอนกันซะหน่อยแต่ไม่ใช่เอาท่านปลัดมาโชว์นะฮะพอแล้วพอแล้ว คือถัดจากตึกคุณปลัดไปนิดหน่อยนะฮะมันก็จะมีตึกอยู่อันหนึ่งครับที่ชื่อว่าตึก Walkie Talkie ซึ่งเจ้าตัวตึกนะครับหน้าตาลำพังของมันเนี่ยก็ดูไม่ค่อยไปขัดใจอะไรกับใครหรอกฮะก็จะเป็นตึกที่รูปทรงโฉบเฉี่ยวโค้งไปโค้งมาเหมือนกับพวกตัว Walkie Talkie ที่เป็นเครื่องมือสื่อสารนะครับ ซึ่งตามตัวตึกนี้เนี่ยก็จะประดับไปด้วยกระจกทั้งตึกเลย แต่ว่าปัญหามันก็มาเกิดขึ้นที่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ เพราะว่าหลังจากที่ตึกนี้มันได้สร้างเสร็จนะครับ ก็มีชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างหลายคนเลยครับ ไปโวยวายบ่นถึงความวายป่วงที่เจ้าตัวตึกนี้สร้าง คือไอ้กระจกของมันนะครับ มันก็ได้ทำการสะท้อนแสงลงไปด้านล่างไง แต่ยังไม่พอฮะ ด้วยความที่ว่าตัวตึกนี้เนี่ยมันมีความโค้ง พอแสงที่มันสะท้อนลงไปนะครับ มันก็เลยได้เพิ่มความรุนแรงขึ้นไปอีก ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็นึกถึงไอ้แบบว่าเวลาที่เราเรียนคลาสเรียนวิทยาศาสตร์ แล้วก็เอาแว่นขยายไปส่องรวมแสง อะไรประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งไอ้คนที่โดนความซวยนี้ไปก็อย่างเช่นนักธุรกิจคนหนึ่งนะคะ ที่เฮียแกเนี่ยดันซวย เอารถคันหรูไปจอดด้านล่างครับ พอจอดเสร็จเนี่ยไอ้เลนมันก็ส่องลงมาทีเดียว ผลก็คือรถของเฮียแกนะครับ ก็เหลวเป้วกันไปเลยทีเดียว แต่ถ้ามองโลกในแง่ดีนะไอการส่องกระจกแบบนี้ก็อาจจะเป็นแบบแสงอาทิตย์ให้คุณลุงโฮมเลสเขาได้ซื้อไข่มานั่งตอกกินกันก็ได้นะ เป็นการทำบุญเพื่อคนไร้บ้านอะไรอย่างนี้ แต่ก็จะคุ้มไหมเนอะ แต่บางครั้งการออกแบบที่ทำให้เราหงุดหงิดนะครับ มันก็ไม่ได้คิดขึ้นมาแบบโง่ๆนะ แต่ถ้าว่าเป็นดีไซน์ที่เขาคิดขึ้นมาแล้วครับ ว่ามันจะทำให้เราหงุดหงิดได้จริงๆ อย่างเช่น พวกการออกแบบของที่เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์ฮะ คือเพื่อนๆมีไหมที่แบบพักหลังๆไปซื้อซองมันฝรั่งทอดมาแล้วรู้สึกว่าแบบนี่มันอากาศเยอะกว่ามันฝรั่งอีกนะเนี่ย คือถึงแม้เขาจะบอกว่าป้องกันไม่ให้มันฝรั่งข้างในมันแตกก็เถอะ แต่เราก็อดคิดไม่ได้นะครับว่านี่มันจะเป็นการเจ้าเล่ห์หรือเปล่า หรือว่าเคยมีไหมครับที่ไปซื้อแซนด์วิชตามพวกตลาดนัดต่างๆฮะ แล้วมันก็จะเป็นแซนด์วิชที่พวกใส่แฮมทิพอะคือดูข้างหน้าที่เหมือนไส้ยัดมาเต็มเลย แต่พอเปิดมาแล้วไอ้ไส้เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่เสี้ยวนั่นแหละฮะ คือถ้าเป็นแฮมก็เป็นแฮมบางๆมาปาดอยู่ข้างหน้า ทำให้แอดอดสงสัยไม่ได้นะครับว่าแฮมหนึ่งแผ่นนี้เนี่ยเขาจะปาดไปใส่แซนด์วิชได้สักกี่ชิ้นกัน นี่ก็เป็นอะไรที่สอนเราเลยนะครับว่าอย่าไปตัดสินใจอะไรกับรูปร่างทางภายนอกเท่านั้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่แซนด์วิชเท่านั้นนะครับ ไออุปกรณ์ที่เราใช้กันทุกวันอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย ซึ่งถ้าไม่ดูดีๆเราก็อาจจะโดนหลอกได้นะ คือถ้าเพื่อนๆสังเกตเทรนด์ของมือถือในทุกวันนี้นะครับ มันก็จะมีการออกแบบให้เป็นหลายๆกล้องใช่ไหม ที่แบบมีสองกล้องสามกล้องหน้าตามือถือนี่ก็จะแบบจะกลายเป็นชานมไข่มุกอยู่แล้ว แอดว่าอีกห้าปีข้างหน้าโทรศัพท์มันคงจะมีรูปร่างเป็นชานมไข่มุกได้ แต่ก็เอาเถอะฮะ เอาเป็นว่าความจำเป็นของกล้องมือถือนี้เนี่ย ก็เลยทำให้มือถือมากมายนะครับ ต่างมาอวดสรรพคุณของตัวเองโดยการแบบยัดรูเข้าไปเยอะโดยบอกว่ามันเป็นกล้องครับ อย่างเช่นเจ้ามือถือจีนอันนี้ฮะที่แบบมองเผินๆแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นมือถือที่มีสามกล้องทั่วไปใช่ไหม แต่พอได้ทำการงัดเคสออกมาดูเท่านั้นแหละครับ ก็จะพบว่าข้างในนั้นนะมีแค่กล้องเดียวเท่านั้นครับ คือไอคนที่ไม่รู้มันก็ใช้ไปสิ มันก็คิดมโนไปว่าข้างหน้านะมันมีกล้องทิปอยู่สองกล้องฮะ หรือจะเป็นอย่างเจ้าฮาร์ดดิสก์เซินเจิ้นหลายๆตัวนะครับ ที่ได้ทำออกมาดีไซน์แบบดูโฉบเฉี่ยวมาก ไม่ว่าจะราคาที่ถนอมกระเป๋าอีกทำให้คนที่เห็นมันเนี่ยไม่คว้าก็ไม่ได้แล้วครับ แต่พอคว้ากลับมาบ้านนะครับ เราก็อาจจะผิดหวังก็ได้ เพราะว่ามันสามารถเก็บข้อมูลได้เยอะเพียงแค่ ยู เอส บี หนึ่งอันเท่านั้นฮะ ซึ่งไอคนที่ไปซื้อฮาร์ดดิสก์แบบนี้มาเนี่ย เขาก็ลองเอามาแกะกล่องแกะข้างในดูนะครับ ปรากฏว่าข้างในฮะมันเป็น ยู เอส บี จริงๆ ที่ได้เชื่อมต่อสายไฟออกมาข้างนอกทำให้ดูเหมือนกับฮาร์ดดิสก์ฮะ นอกจากนั้นนะครับไอคนทำเนี่ยก็ยังอุตส่าห์หัวหมออีก เขาก็เอาก้อนโลหะมาสองก้อนนะครับ เพื่อที่จะมาถ่วงไอ้กล่องนี้เนี่ยให้มันดูหนักๆเหมือนกับฮาร์ดดิสก์นั่นแหละครับ ไม่จะต้องพยายามอะไรขนาดนั้นเพื่อเงินล้วนๆเลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องราวของเล็กๆที่เป็นของใช้ในบ้านอย่างเดียวนะ ไปอย่างเรื่องบนฟ้าอย่างเครื่องบินเองเนี่ยมันก็มีเรื่องราวอะไรแบบนี้เช่นกันนะครับ ที่ผู้คนนี้เนี่ยเขาพยายามออกแบบของเพื่อธุรกิจครับ อย่างเช่นสายการบินราคาถูกในทุกวันนี้นะครับ ที่ก็พยายามตัดราคาสะบั้นหันแหลกเรียกลูกค้าให้มานั่งเครื่องบินของตัวเองเลย คือยิ่งถูกมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเรียกลูกค้าเข้ามาได้เยอะใช่ไหมครับ จนแบบเรียกว่าแทบจะแจกตั๋วฟรีได้แล้วมั้ง ดังนั้นนะครับ มันก็เลยมีคนหัวหมอขึ้นมาครับ ที่จะประดิษฐ์ที่นั่งแบบยืนขึ้นมา คืองงไหม มันจะเป็นที่นั่งแบบให้เรานั่งไม่ได้เต็มตูดนะครับ จะมีแค่เบาะให้พิงพร้อมกับแท่นรองดากนิดๆที่ยื่นออกมาเท่านั้นเอง ซึ่งเอาจริงๆไอการออกแบบแบบนี้เนี่ยแอดเห็นมาหลายปีแล้วนะฮะ แต่ก็โชคดีที่ว่ายังไม่มีสายการบินไหนเขาคิดจะเอาไอเดียนี้ไปดัดแปลง อันนี้แอดดีใจมาก แต่ก็ไม่รู้นะว่าอนาคตมันเป็นยังไง ซึ่งก็คาดว่ายากแล้วแหละ เพราะว่าหลังจากช่วงที่มียุคโควิดนะฮะ มันก็ทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยอยากอยู่ตัวติดๆกันสักเท่าไหร่ แต่บางครั้งการออกแบบนะครับ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขึ้นอยู่กับของใช้อะไรอย่างเดียวนะ เคยมีไหมฮะไอการที่เพื่อนๆเดินไปเจอโปรโมชั่นของร้านอาหารไหนเข้าไปแล้วเนี่ย เสร็จแล้วพอเข้าไปกินแล้วก็กลับว่าอ้าวไม่เห็นเหมือนกับโปรโมชั่นเลย แล้วพี่คนเสิร์ฟนะครับก็จะบอกว่าอ๋อมันมีตัวดอกจันตัวเล็กๆที่อยู่ข้างล่างค่ะ นั่นแหละฮะ ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยก็คิดว่ามันกวนตีนแล้วนะ แต่กับป้ายนี้ครับมันทำให้แบบอยากจะจับเอาคนเขียนป้ายนี้มาโบกหัวกันเลยทีเดียว คือมันเป็นป้ายที่เขียนว่าอาหารฟรีสำหรับทุกคนที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ฮะ ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นร้านอาหารที่ใจดีสำหรับผู้สูงอายุนะ แต่ถ้าหากเราอ่านไอ้ข้อความข้างล่างนะฮะ มันจะมีวงเล็บเขียนมาว่าในกรณีที่คน แปดสิบ นี้เนี่ยเอาพ่อแม่ของเขามากินด้วย คือแม่เจ้านี่อยู่ให้ได้ถึงอายุ แปดสิบ นี่ก็เก่งแล้วจะให้ไปขุดพ่อแม่มาจากหลุมเลย เออ แต่ถ้าคิดพิเรนจริงๆ ถ้าหากมีคนเอาโกศเก็บอัฐิของพ่อแม่เขาไปนั่งกินในร้านด้วยนี่มันจะได้ไหมเนี่ย ก็เขาไม่ได้บอกนี่ว่าพ่อแม่ที่มาด้วยนี่ต้องมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แล้วเพื่อนๆล่ะฮะ เคยเจออะไรแบบที่อยากเอาคนออกแบบนั้นมาจับบั่นหัวหรือเปล่า ส่วนตัวนะครับ แอดนึกถึงเรื่องหนึ่งฮะ เป็นเรื่องที่แอดไปเจอมาตอนที่ไปเมืองจีน คือเมืองจีนนะครับอย่างที่รู้ๆกันมันก็ขึ้นชื่อเรื่องส้วมใช่ไหมที่แบบก่อนจะไปเนี่ยแอดก็ทำใจแหละครับว่าจะต้องเจออะไรที่แบบสกปรกนั่งไม่ลงแน่ๆแต่ถ้าว่าเอานะอย่างน้อยมันก็มีประตู แล้วไอ้ประเด็นมันก็มาอยู่ตรงประตูเนี่ยแหละครับคือประตูตามห้องน้ำสาธารณะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีรูข้างใต้ใช่ไหมซึ่งอันนั้นเข้าใจได้ว่าเขาออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยเผื่อแบบมีใครเป็นลมเป็นโรคหัวใจล้มตึงลงไปคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะได้ไปช่วยมาได้ครับแต่ที่แอดไปเจอมาที่จีนเนี่ยสิไม่น่าจะเรียกว่าประตูแล้วมั้งคือมันยกขึ้นสูงขึ้นมาระดับเอวเลยครับอันนี้หาภาพไม่ได้จริงๆตอนนั้นไม่ได้ถ่ายมาแต่ประเด็นคือไอ้ส้วมที่นั่งน่ะมันไม่ใช่ส้วมแบบโถนั่งเลยนะมันดันเป็นโถยองๆครับถ้ายองๆไปเนี่ยมันก็เห็นหมดนะก็ไม่รู้ว่ามันจะมีประตูเอาไว้ทำดอยอะไรนะฮะ แล้วก็มาขอตบท้ายกันกับดีไซน์นี้หน่อยดีกว่าครับกับเหรียญรางวัลนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์ซึ่งมันก็ได้ออกแบบมาเป็นลูกโลกฮะแล้วก็มีเหมือนกับมือสองมือเนี่ยที่กำลังปลิเปลือกลูกโลกอยู่เหมือนกับการค้นพบอะไรบางอย่างที่อยู่ในโลกนั่นแหละแต่เชื่อเถอะหลายๆคนที่ได้เห็นภาพนี้แล้วแว็บแรกมันไม่ได้คิดอย่างนั้นชัวร์อันแน่เพื่อนๆคิดอะไรอย่างนั้นหรือเปล่ามันกับเป็นเหมือนกับการแหวกม่านอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า ก็นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องของดีไซน์หนุกๆฮาๆที่แอดหามาให้ฟังกันวันนี้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครมีเรื่องราวอะไรแบบนี้ที่อยากให้แอดทำนะครับก็สามารถเม้นมาบอกได้ด้านล่างนะครับผมหรือถ้ามี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยครับบ๊ายบาย